สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ We go.
ไอมาสวัสดีค่ะ
Now we are on the way to Hua Hin,
ค่ะ
but we maybe not drive past the first day.
เอ่อ
We will make it on two days, yeah.
yeah อืม
Making a, a tour, tour Thai. หกร้อยสี่สิบ kilometer.
หกร้อยสี่สิบกิโลเมตร
Uh-huh.
อืม
But we
เอ็มมา ฮัลโหลเซฮัลโหลออฟซีกันนะค่ะสวัสดีค่ะ เอ็มมาจะไปไสลูก
สิไปหัวหินจ้า
สิไปหัวหินจ้า
I'ma take Monday off too.
อ่าโย
Ooh, got me so in love with the summer
โย ป้าปัน baby
On the way.
on the way ฮัลโหลอาย
ไปทำกระทงไปทำกระทง
ไปทำกระทงสวัสดีค่ะ พากินข้าวเที่ยงค่ะฮอดโคราชแล้ว ทานข้าวเที่ยงที่โคราชค่ะ อีสานฟู้ด
Mm.
ต้มแซ่บลาบเป็ด แซ่บๆครับ
Very good.
น้ำตกหมู
แซ่บ
ส้มตำไก่ย่าง เอาส้มตำมาเนี่ยมา I just think do not forget นะ
Uh,
Normally it should be finished fast already นะ Only ส้มตำเออ
what? Awesome yum.
อืมแซ่บปะลูกเออบอก เอฟ ซี แซ่บแซ่บ
And one thing you can ask
มากินข้าวเหนียวกับไก่ย่าง
some some garlic.
Some garlic อ่ะไออาร์อยากได้กระเทียมพะนะค่ะ จ้า ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเนาะอืมกินข้าวอิ่มแล้วก็ออกเดินทางต่อจ้า <laughs> โคราช ยาวไปยาวไป <laughs> ลาบเป็ดแซ่บๆ
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ ไก่ย่างข้าวเหนียวแซ่บๆผ้าห่มเหลืองเพิ่นค่ะ ขาดบ่ได้
Mm, we are like forty kilometer before Korat now,
อ่า
and after Korat we're looking for a cafe. Yeah.
Yeah, like that. จ้า เดี๋ยวฮอดร้านกาแฟเดี๋ยวไทยเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วค่ะเนาะ Coffee break ระหว่างทาง ติดถนนมิตรภาพ
Papa sleep a little bit.
แกงสตาร์ดา
It's okay.
เขามานู่นน้องหน่อย
The chocolate tastes really good.
อา
I tried.
อา
Really good. Are you on your life?
เอ็มเอาเอ็มเอา
Jing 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 jing.
Just now ชิง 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 อืม
It's sweet, but tastes okay.
Yeah, just like that.
Yeah.
อืม Coffee break ค่ะ Coffee break.
But tastes good, tastes strong, you know.
อืม Taste different sugar.
Just have to mix a little bit, yeah.
อืม ค่ะ Lovely ค่ะ จ้ะ
หมาว่าที่กัน
โคราช อืม
Chocolate.
Papa and daughter love so much so much อืม ซุมแม่เมียก็ซุมสิอยากนอนแล้ว
บัตรซิม
ฮอดสระบุรีแล้วค่ะ ภูเขาข้างหน้างามงามค่ะ จ้ะ แต่ว่าในวิดีโอเดี๋ยวบ่ค่อยเห็น เอาถ่ายน้อยบ่ แม่ถ่ายน้อยพร้อม อยากนอนพอแรงแล้วค่ะ บ่นอน จ้ะ เพิ่งออกมาจากปั๊ม ว่างหั้นเข้าห้องน้ำ ตื่นแล้ว หมาน้อย
Wow, look.